เส้นนี้นะ เส้นนี้นะ ร้อยเข้ามานี่นะ ร้อยเข้ามานี่ มาออกนี่ ออกนี่เสร็จ ออกนี่นะ ออกนี่เสร็จมาเข้าลูกรอกตัวนี้ เข้าลูกรอกตัวนี้ แล้วก็วิ่งอ้อม อ้อมลูกรอกมา ออกตัวนี้ แล้วก็มาลูกรอกข้างหน้าอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ เสร็จปุ๊บวิ่งมานี่ ออกมานี่ เข้าลูกรอก ตะขอ ชุดตะขอ กลับมานี่ กลับมานี่ เสร็จแล้วก็มาเก็บปลายสลิงตรงนี้ ไอ้ชุดที่ถอดส่งลูกไป ลูบนิ่งนะ มันจะมีลิ่มอยู่ข้างใน ชุดล็อกนี่ ประกอบดีๆ ไม่งั้นหลุด โอเค ตามนี้ครับ